อ้าวก็ สองคนดี
ใช่ใช่ใช่ ทุกคนพนมมือ
ทุกคนพนมมือครับ
กล่าวคำแผ่เมตตาพร้อมๆกันครับ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิด
แก่เจ็บ
ตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่
เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่
เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อัพยาปัชชา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่
เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อนีฆา
อานีค่ะ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขี
เกต
นังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
สาธุ
เก่งจังเลย
ไปเล่นเลย
ไปเล่น เมื่อกี้พอจบตรงนี้แล้วเขาก็มีเพลงต่อไหมพอจบจากนี้ท่อนนี้ เขาเองก็บอกว่าทุกคนทำท่าทางประกอบเพลงเขาจะเปิดเพลงให้ฟังเหรอครับ หรือว่าไง หลังจากสวดมนต์เสร็จแล้ว
พูดจึงทำไมเอาเร็ว
ไม่เพราะแค่ถามว่าพอเขาสวดมนต์เสร็จแล้ว